เนี่ยคุณดูดิคุณดูเสียงมอไซค์ดิเนี่ยเสียงมอไซค์แม่งเข้ามาขนาดเนี้ยแต่เสียงยางแม่งไม่เข้าอ่ะดูดิ เฮ้ยผมจะบอกว่ารถคันนี้มันเก็บเสียงไม่ดีจริงๆเนี่ยดู โอ้โหเห็นไหมถนนไม่ดีถนนมี หินมีฝุ่นมีลูกรังอย่างเงี้ยนี่มันยาง touring มันยาง comfort มันยางนุ่มเงียบจริงๆใช่ไหมครับโอ้โห แต่ทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ต้องมาแลกกันนะผมว่านะ
Burn by BAS.
สวัสดีคุณผู้ชม Headlight Mag ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Burn by BAS กับผมบาสเรืองศักดิ์บัวคำนะครับวันนี้นะครับผมมียางอีกหนึ่งรุ่นมาทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นยางที่หลายๆคนเนี่ยลอยคอรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ Bridgestone Turanza 6 นั่นเองนะครับโอ้ปรบมือหน่อยนะครับปรบมือนี้ขอบคุณให้กับ Bridgestone ประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่งยางรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นยางที่เอาใจมหาชนเหลือเกินเพราะว่าหลายๆคนในเมืองไทยเนี่ยชอบยางที่มันมีลักษณะที่แบบนุ่มเงียบซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Bridgestone เนี่ยเขาก็มีซีรีส์ยางที่แบบเป็นยาง comfort แบบนี้ออกมาหลายตัวนะครับตั้งแต่ในอดีตเลยก่อนหน้านี้จะมี GR 50 GR 80 GR 90 GR 100นะครับแล้วก็มา generation ที่5เนี่ย Turanza T005A แล้วมาวันนี้ครับก็เปลี่ยนอีกแล้วอะไรวะงงนะครับเป็น Turanza 6 นะครับหรือ Turanza 6 นั่นเองนะครับซึ่งรถที่เรานำมาใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะครับก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากน้องที่รู้จักกันนะครับบอกพี่บาสรถรุ่นนี้แหละที่มันเหมาะกับการทดสอบยางมากที่สุดโดยเฉพาะยางที่ชอบเคลมว่าเงียบเพราะอะไรเพราะนี่คือ Honda Civic eHEV RS ครับซึ่งเป็น Honda ในตระกูลไฮบริดที่เก็บเสียงมาทุกอย่างเลยยางคุณถ้าไม่เงียบจริงคันนี้เก็บมาให้แน่นอนนะครับแล้วก็ผมต้องให้ข้อมูลไว้ก่อนนะครับว่าก่อนที่จะนำรถคันนี้เนี่ยไปเปลี่ยนยางเป็น Bridgestone Turanza 6 เนี่ยรถคันนี้เจ้าของเก่าเขาใส่ยางสปอร์ตตัว top เลยนะรุ่น top ของอีกแบรนด์หนึ่งมาก่อนนะครับเพราะนั้นเห็นความต่างชัดเจนแน่นอนยางตัวเก่าเนี่ยก็ไม่ได้วิ่งเยอะแต่พอมาใส่ Bridgestone Turanza 6 แล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ผมต้องเปิดโทรศัพท์เลยนะ เพราะอะไรคือข้อมูลที่แบบ Bridgestone เขาเคลมมาเนี่ยคือมันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากนะครับเขาเคลมเอาไว้ว่า Turanza 6 ตัวเนี้ยมันจะมีความนุ่มความเงียบเพิ่มขึ้นจากรุ่นที่แล้ว นุ่มขึ้น 8% เมื่อเทียบกับ Turanza T05A เงียบขึ้นจาก Turanza T05A 8% เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับการที่ยางเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีโครงสร้างมีเชฟรูปร่างของยางใหม่เนี่ยมันก็ทำให้การสัมผัสในพื้นที่พื้นผิวถนนเนี่ยมันมีเยอะขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการยึดเกาะถนนเปียกเนี่ยเขาเคลมไว้ว่ายึดเกาะได้ดีขึ้น 14% ประสิทธิภาพในการใช้พลังงานก็คือประหยัดพลังงานขึ้นคือวิ่งไปแล้วมันจะกลิ้งไปบนถนนได้ดีขึ้นก็ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงนะครับดีกว่า T005A ถึง 15% นะแล้วก็อายุการใช้งานก็เพิ่มขึ้น 14% เนี่ยซึ่งตัวเลขต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็มีผลทั้งในเรื่องของอย่างที่บอกเนาะเรื่องของการออกแบบรูปร่างของยางนะครับทำให้เกาะถนนเนี่ยโดยการที่ แรงกดตรงหน้ายางเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีเรื่องของการออกแบบลายดอกยางใหม่เพื่อช่วยให้ลดเสียงรบกวนลดเสียงสะท้อนมีการแบบเซาะร่องดอกยางเนี่ยเป็นแบบรูปตัว S ด้วยนะตรงหน้ายางเนี่ยและมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรียกว่า Enlighten นะครับ Enlighten เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนายางตัวนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เนื้อยางที่มันมีส่วนผสมที่รักโลกมากยิ่งขึ้นนะครับน้ำหนักเบาขึ้นใช้งานได้ยาวนานขึ้นก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอยู่กับ Burn by Bus ตัวเลขพวกนี้ไม่สำคัญนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับการทดสอบจริงด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันส่วนตัวเลขนี้ เดี๋ยวไว้คุยกันครับ ก็ตั้งแต่เปลี่ยนยางชุดนี้มานะครับจาก Cockpit เส้นราชพฤกษ์นะครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการตัวแทนในเรื่องของการบริการด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อยาง Bridgestone อะไรเงี้ยก็ไปสอบถามกันได้นะครับที่ Cockpit ก็มีหลายรุ่นหลายขนาดให้เลือกใช้นะครับตั้งแต่เปลี่ยนออกมาเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยเมื่อเทียบกับยางเก่าของคันนี้ที่ใส่มาเนี่ยยางของรถรุ่นนี้มันจะต้องใส่ไซส์235 40 R18 เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปเปลี่ยนเป็นยางแบบซีรีส์แบบสปอร์ตมาแต่ว่าเป็นสปอร์ตที่แบบตัวท็อปๆอ่ะโอเคแหละมันก็มีความนุ่มมีความเงียบอยู่ประมาณนึงแต่พอผมเปลี่ยนมาเป็น Turanza 6 โอ้โหสิ่งแรกที่ผมแบบเอาเรื่องแรกที่แบบมันว้าวเลยนะก็คือเสียงจริงๆผมบอกในหลายๆคลิปนะครับตอนที่รีวิว Bridgestone รุ่นอื่นๆเนี่ยว่าการเก็บเสียงของ Bridgestone เนี่ยโดยส่วนใหญ่อ่ะก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะครับคือก็ต้องยอมรับแหละว่าความเงียบส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆรุ่นจะเป็นรองคู่แข่งแต่พอมาเป็น Turanza 6 ปุ๊บเนี่ย วิ่งความเร็วต่ำเนี่ยผมรู้สึกได้เลยนะว่า Bridgestone ทำการบ้านมาดีว่ะครั้งเนี้ยในเรื่องของการเก็บเสียงเพราะอะไรรู้ไหม คือมันชัดมากคุณผู้ชม คือ Civic คันนี้ไปเจอพื้นแบบหยาบๆหน่อยอ่ะ เสียงมันก็เข้ามาแล้วอ่ะ มันเข้ามาจากซุ้มล้อแบบคือชัดมาก ผมแบบโอ้โหชอบมากเลยคันนี้เอาคันนี้มา test ยางนี่คือรู้เรื่องเลย ว่า Turanza 6 เนี่ย มันเป็นยางที่เงียบขึ้นจริงๆนะ ถ้ามองในมุมแบบว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone เนี่ยผมว่ามันเงียบ แต่ถ้าจะบอกว่ามันเงียบสุด ในกลุ่มไหม มันอาจจะยังไม่ใช่ มันอาจจะมียางที่ผมลอง test ดูแล้ว มันก็เงียบกว่านี้จริงๆอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าถามว่าการพัฒนาในเรื่องของการเก็บเสียงของ Bridgestone เนี่ยกับ Turanza 6 อันนี้ผมยกนิ้วให้เลย มันเหมาะกับคำว่า Turanza Turanza เนี่ยรากศัพท์มันก็คือคำว่า Touring เนาะ Touring ปนกับ Potenza อันนี้พี่เบลที่เป็นหัวหน้าวิศวกรของ Bridgestone เนี่ยเป็นผู้บริหารเนี่ยเขาบอกมาแบบนี้เนาะก็คือ Touring มันก็คือการขับที่แบบเดินทางใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป แล้วผมว่าคำว่า Touring เนี่ยมันเหมาะกับยางชุดนี้จริงๆ คือเดินทางไปแล้วรู้สึกว่ามันละมุน ถือว่าเงียบเป็นยาง Touring ที่เงียบแหละอันนี้ขับแล้วแบบค่อนข้างโอเคเลยสบายนะครับ เรื่องถัดมานะครับ นอกจากความเงียบแล้วเนี่ยลำดับที่2ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเลยคือเรื่องของความนุ่ม Turanza 6 ตัวเนี้ยผมว่านุ่มกว่า T005A แบบชัดเจน แล้วที่สำคัญยางที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันเป็นไซส์ 235 40 R18 ซีรีส์นี้คือแบบแก้มเตี้ยมากอะคุณผู้ชม แต่พอขับบนถนนน่ะแล้วไปเจอรอยต่อไปเจอหลุมไปเจอพื้นที่มันแบบขรุขระเฮ้ยมันเหมือนยางซีรีส์ประมาณแบบแก้ม55แก้ม50อะไรประมาณนั้นน่ะคือพอเทียบกับไอ้ยางตัวเก่าของรถคันนี้หรือแม้แต่กระทั่งเทียบกับ T005A อ่ะผมว่าความนุ่มมันเพิ่มขึ้นตามที่เขาเคลมจริงๆนะเผลอๆนะผมว่าแม่งเพิ่มขึ้นเยอะกว่าตัวเลขที่เขาเคลมเมื่อกี้อีก ที่ผมอ่านให้ฟังตอนต้นคลิปอ่ะไอ้ความนุ่มเนี่ยผมว่าชัด ชัดมากนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับสังเกตเลยเป็นลอนเนี่ย ที่ตีไว้กันง่วงเนี่ย เห็นไหมโอ้โห เนี่ยคุณดูดิคุณดูเสียงมอไซค์ดิเนี่ยเสียงมอไซค์แม่งเข้ามาขนาดเนี้ยแต่เสียงยางไม่เข้าอ่ะดูดิ เฮ้ย เนี่ย ผมจะบอกว่ารถคันนี้มันเก็บเสียงไม่ดีจริงๆ เนี่ย เสียงมอไซค์ เก็บเสียงไม่ดีคือคันนี้เก็บเสียงไม่ดีจริงๆแต่พอเป็นเสียงยางเป็นไง เงียบ เห็นไหม รู้เรื่อง นะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ต้องมาแลกกันนะผมว่านะคืออย่างเรื่องความนุ่มอะครับที่เดินทางแบบนี้มันนุ่มมันสบายจริงนะแต่ถ้าเวลา ผมเปลี่ยนเลนไวๆหรือเข้าโค้งหนักๆเนี่ยมันจะมีความแอบเสียวแอบไม่มั่นใจอะ ไอ้ที่แบบขับเข้าโค้งแบบคนปกติอะยังไงมันไอ้ความนุ่มตรงนี้มันจบอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าผมขับแบบบู๊บู๊หน่อยแล้วไปเจอแบบเข้าโค้งแล้วมันมีแบบพวกลอนพวกถนนที่ มันไม่เรียบอ่ะ มันจะมีความรู้สึกวิววิวหยุยๆจากไอ้ความนุ่มตรงเนี้ยเข้ามาชัดกว่าตอนที่มันเป็น T005A ซึ่งเรื่องนี้ถามว่าเข้าใจได้ไหมเข้าใจได้นะผมว่า Bridgestone พยายามเต็มที่แล้วล่ะที่จะทำให้เรื่องสองเรื่องนี้ก็คือความมั่นใจกับความนุ่มเนี่ยมันมาอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้านะไม่ใช่กับผมนะ ผมอาจจะเสียวเพราะว่าผมเป็นคนที่ขับรถบู๊บู๊มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเข้าโค้งไปแรงๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเสียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าทั่วไปถ้าผมมองในมุมลูกค้าทั่วไปผมว่ามันจบนะเพราะมันไม่มีใครเข้าโค้งอันตรายแบบนั้นหรอก นะเพราะฉะนั้น ผมมองว่าเรื่องนี้อาจจะต้องเป็นจุดสังเกตไว้แล้วกันสำหรับคนที่แบบอาจจะชอบโอ้เข้าโค้งโหดๆหนักๆขับรถบู๊ๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าไอ้ความนุ่มตรงเนี้ยมันจะแลกมากับความมั่นใจหน่อยหนึ่ง โอเคแหละเรื่องความนุ่มเนี่ยมันอาจจะมีผล ในเรื่องของความมั่นใจนิดหน่อย แต่สิ่งที่ Bridgestone ปรับปรุงมาในรุ่นนี้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของการยึดเกาะครับผมว่าทั้งถนนแห้งถนนเปียกเนี่ย อันนี้ผมว่าชัดนะว่ารุ่นนี้เกาะถนนเนี่ยดีขึ้น ดีกว่า T005A อีกเราเคยรู้สึกว่า T005A อ่ะมันเป็นยางที่มันจบแล้วนะเป็นยาง touring ที่จบแล้วนะในเรื่องของการรีดน้ำในเรื่องของการยึดเกาะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ Turanza 6 เนี่ยนะครับ เวลามันเข้าโค้งหรือมุดแรงๆเนี่ยการยึดเกาะถนนผมถือว่า เฮ้ยมันยกระดับไปใกล้กับยางที่เป็นตระกูลสปอร์ตมากขึ้น ข้างหน้าเดี๋ยวมี lane change ให้ดู1รอบนะครับ lane change ซ้าย 3 2 1 วิ่งเข้ามาที่100นะครับหาก lane change โอ้โห เป็นไง สุนัขตัดหน้านี่ Turanza 6 เอาอยู่แน่นอนนะครับ โอ้โห นี่มันยาง touring มันยาง comfort มันยางนุ่มเงียบจริงๆใช่ไหมครับโอ้โห เฮ้ยอันนี้ผมว่าเขาทำมาได้ดีนะเรื่องของการกระจายน้ำหนักให้มันเต็มหน้ายางมากขึ้นแล้วมันได้เรื่องของการยึดเกาะ เนี่ยดูนะ โอ้โหเห็นไหมถนนไม่ดีถนนมี หินมีฝุ่นมีลูกรังอย่างเงี้ยหักเลี้ยวเร็วๆอ่ะโอเคเลยนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะของจริง นะครับผมบอกแล้วผมทิ้งสเปคไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ อันนี้คือทดสอบกันจริงๆว่ามันเป็นไงบ้าง เลนเชนซ้ายขวานะครับ3 2 1ซ้าย ขวา มันมีนะมันมีการยุบตัวให้เห็นนะแต่พอยุบแล้วอ่ะมันไม่ย้วยแล้วมันไม่ส่ายแล้วหน้าสัมผัสมันก่อถนนเยอะขึ้นจนแบบผมสัมผัสได้จริงๆอันนี้ขอชื่นชมนะอยู่ครับอยู่เรื่องก่อถนนนี่ผมโอเคเลยนะครับ เนี่ยดูดิ เสียงไม่ออกแล้วแบบคุมอยู่ครับ มันบูแบบบูได้อะแต่ว่าคือมันจะมีอาการที่แบบให้เห็นว่าแบบมันมีความนุ่มอ่ะ มันเป็นยางที่ นุ่มแต่บูแล้วมันอยู่ แค่เรารู้สึกถึงอาการเสียวที่มันเกิดขึ้นน่ะแค่นั้นเองแต่ถามว่ามันอยู่มันก็อยู่อะครับ โค้งซ้ายตรงนี้ครับฝนลงเม็ดด้วยนะ แล้วตรงเนี้ยจะเป็นโค้งที่แบบว่า มันมีความเป็นลอนน่ะเนี่ยเลย โค้งขวาไปอีกทีนึงครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือเรื่องของการเบรกนะครับผมได้ทำการทดสอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องระยะเบรกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ Turanza 6 นี่ทำได้ดีนะครับวิ่งมาประมาณ 80-90 กระทืบเบรกผมว่าระยะเบรกค่อนข้างสั้นแล้วก็ผมว่ามันก็เป็นผลมาจากการที่การทำรูปร่างของยางเนี่ย ให้มีหน้าสัมผัสนะครับหรือมี traction กับพื้นถนนเนี่ยได้เต็มมากขึ้นเพราะนั้นระยะเบรกเนี่ยผมถือว่ากระชับสั้นไว้ใจได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็เป็นการทดสอบให้เห็นถึงสมรรถนะของ Bridgestone Turanza 6 นะครับทีนี้ถ้าถามความเห็นผมว่ายางรุ่นนี้เหมาะกับใครผมบอกเลยว่าโหคราวนี้กลุ่มมันจะใหญ่มากเพราะว่าเท่าที่ผมรู้นะครับไซส์ยางเนี่ยมันมีตั้งแต่ยางไซส์ประมาณแบบขอบ15นะ195 65 R15 ไปจนถึงล้อใหญ่เลย crossover นะครับบางไซส์ก็มีนะครับแล้วก็รถไฟฟ้ารถ EV นะครับก็ใช้ Turanza 6 ได้เพราะว่าทาง Bridgestone เนี่ยเขามีการยืนยันแล้วนะครับถ้าเห็นสัญลักษณ์ EV Ready เมื่อไหร่เนี่ย บนยางของ Bridgestone เนี่ยก็คือยางตัวนี้สามารถที่จะใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันรองรับในเรื่องของน้ำหนักของรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างหนักนะครับ คนที่ใช้รถแบบไม่ได้บู๊ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ ก็คงเป็นคนที่แบบใช้งานโดยทั่วไปในชีวิตประจำวัน ต้องการเน้นความนุ่มความสบาย มันอาจจะไม่ใช่ยางที่เงียบจนแบบโอ้โหมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมถือว่าความนุ่มความเงียบ ถือว่าปรับปรุงมาจาก Turanza TM05A รุ่นเก่าได้ดี แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของเวลาเข้าโค้ง หรือว่าเวลาหักหลบเร็วๆ แล้วไปเจอแบบพวกลอนถนนที่มันไม่เรียบเนี่ย ถ้าคนที่ใช้ความเร็วโดยปกติเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเท้าหนักเข้าโค้งโอ้ไม่เบรกเลยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันเอาอยู่ไหม มันก็อยู่แหละ ถ้าไม่เกิน limit ไปจริงๆนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความรู้สึกหรืออาการสะท้อนมาให้เราเห็น ให้เรารู้สึกไม่มั่นใจแค่นั้นเอง นะครับ แต่การเกาะถนนอยู่ไหม อยู่ การรีดน้ำดีไหม ดี ทั้งบนพื้นถนนแห้งถนนเปียกโอเคนะครับ และนั่นคือบทสรุปของ Turanza 6 ที่ทาง Bridgestone ประเทศไทยส่งให้เรามาทดสอบในวันนี้ครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่อยากได้ยางที่ขับสบายนุ่มเดินทางแล้วโอ้ smooth นะครับ มีความสุขเดินทางแบบแฟนได้ เน้นในเรื่องของความปลอดภัย ผมบอกเลยว่า Bridgestone Turanza 6 จะเป็นยางอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับคุณได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สอบถามตามตัวแทนจำหน่าย ของ Bridgestone ได้ทั่วประเทศนะครับ อยากดูรุ่นไหนไซส์อะไร ว่ากันมานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของ HeadlightMag ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok กด Follow กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด เวลาเรามีคลิปดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมบาสเรืองศักดิ์บัวคำต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
BURN by BAS.